เศรษฐกิจไทยได้อย่างไรในภาพกว้างๆเนี่ยนะคะท่านนักลงทุนทั้งหลายท่านคงหรือผู้ประกอบการทั้งหลายคงอาจจะไม่เห็นโอกาสนะคะที่จะไปลงทุนในพื้นที่นั้นนะคะ ประเด็นที่จะพูดนี้ก็จะมีสี่ห้าเรื่องดังที่ดังในสไลด์นะคะ นะคะก็แนวคิดของการเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยถ้าสมมติว่าท่านผู้ประกอบการได้มีการลงทุนในในทางประเทศกัมพูชานะท่านจะเห็นว่าที่กัมพูชานั้นเขาก็จะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษของเขาหลาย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 เขตนะคะโดยจุดที่ติดกับบ้านเราเนี่ยก็จะมีหลายสองจุดนะคะโดยหลักของประเทศไทยนะท่านพยายามคิดว่านี่คือของประเทศไทยนะคะหลักของการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษนั้นมันก็จะเป็น มีอยู่ไม่กี่เรื่องนะคะเรื่องแรกนี่นะคะมันจะเป็นเรื่องของการที่จะทำอย่างไรที่จะ ให้ พื้นที่นั้นเนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ที่ดึงดูดการลงทุนให้นักลงทุนมาลงทุนดังนั้นมันก็จะต้องมีสิ่งแรกที่จะต้องมีก็คือมีขอบเขตพื้นที่ที่ชัดเจน
เออ ก็ได้จะบอกว่าจะเอาตัวเนี้ยไปลง
นะนะคะอันที่สองก็คือสิทธิประโยชน์สิทธิประโยชน์อันนี้มันก็หมายถึงสิทธิประโยชน์ที่ได้จากทั้ง บี โอ ไอ แล้วก็ที่ไม่ที่ไม่ใช่จาก บี โอ ไอ นะคะ
แต่ว่าไว้อย่างนี้ก็ได้
นะคะอันที่สามก็จะเป็นเรื่องของ one stop service นะคะ one stop service นี้ก็จะเป็นศูนย์บริการเบ็ดเสร็จที่เหมือนกับศูนย์บริการของ บี โอ ไอ หรือของการนิคมที่จะทำอย่างไรให้นักลงทุนเนี้ยไม่ต้องเดินหรือหรือต้องไปติดต่อหลายที่นะคะสามารถไปติดต่อที่แห่งเดียวได้แล้วก็อำนวยความสะดวกได้รวดเร็วนะคะที่นี่จะมีความพิเศษอีกก็คือว่าจะอนุญาตให้ใช้แรงงานต่างด้าวนะเพราะงั้นหมายความว่าถ้าท่านจะใช้แรงงานมีความจำเป็นที่จะต้องใช้แรงงานต่างด้าวก็จะสามารถใช้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะมีท่านเห็นว่ามันจะพอดีพอดีจุดแห่งแรกของประเทศไทยนี่นะคะเราจะเริ่มต้นที่ ที่ชายแดนที่มีศักยภาพดังนั้นบริเวณที่มีชายแดนนั้นสิ่งที่จะต้องรัฐบาลจะลงทุนก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่จะเชื่อมโยงบริเวณพื้นที่ชายแดนนะคะกับด่านต่างๆให้มีความสะดวกมากขึ้นนะคะ อันสุดท้ายนะคะที่ท่านนายกฝากมาก็คือว่าทำไงที่จะให้มีส่งเสริมให้มีศูนย์หรือสหกรณ์ที่จะไปช่วยรวบรวมสินค้าเกษตรบริเวณชายแดนที่มีการลักลอบมาจากประเทศเพื่อนบ้านให้มีมูลค่าสูงขึ้นแล้วก็ได้รับสิทธิประโยชน์นะคะเพื่อที่จะได้ แปรรูปให้ซึ่งมีจูงใจให้เอกชนมาลงทุนแล้วก็แปรรูปให้มีมูลค่าสูงขึ้นแล้วส่งออกหรือว่าขายเข้ามาในประเทศไทยนะคะเขตพัฒนาเศรษฐกิจระยะแรกของเราอย่างที่นำเรียนแล้วเนี่ยจะเริ่มต้นที่ชายแดนก่อนนะคะเสร็จแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์หลักเนี่ยก็คือทำอย่างไรที่จะหาพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ให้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 กับประเทศไทยนะคะเพื่อที่จะแน่นอนนะเมื่อมีพื้นที่เศรษฐกิจใหม่นั้นนะคะก็จะทำให้ มีความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจมากขึ้นนะคะแล้วก็จะนำไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยอันหนึ่งด้วยนะคะ